สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีก้อนอความารีนของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียระไนกันครับ มาดูกันครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอส่องไฟดูตำหนิของเนื้อพลอยก่อนนะครับ เพื่อที่จะตั้งน้ำได้ถูกนะครับ จากการส่องไฟนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่ามันจะมีรอยแตกอยู่ข้างในนะครับ เป็นเส้นตรงยาวเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะตัดพลอยในส่วนที่ไม่ใช้โดยเครื่องตัดพลอยครับเสร็จแล้วเราก็มาโกนรูปร่างที่เครื่องโกนพลอยครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้ครับ ในเม็ดนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่ามันยังมีรอยตำหนิอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกอีกรอบครับ ต่อไปเราก็ตัดตำหนิออกอีกรอบนึงครับ แล้วก็นำไปโกนรูปร่างที่เครื่องโกนพลอยครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำไปตัดเหลี่ยมที่เครื่องตัดเหลี่ยมครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปแล้วก็มาเงาเหลี่ยมกันครับ โดยจักรที่ใช้นะครับก็จะเป็นจักรพิเศษของอาจารย์เกษมมุมทองนะครับ ที่เป็นผู้คิดค้นแล้วก็จัดทำขึ้นมาครับ โดยความพิเศษจะให้ประกายที่มีความแวววาวกว่าจักรทั่วไปครับ นี่ครับ เสร็จออกมาแล้ว ต่อไปเราก็จะมากลิ้งขอบของพลอยกันครับ และตามด้วยการกดหน้ากระดานพลอยครับ นี่ครับ เสร็จออกมาแล้ว พากมาถึงครึ่งคลิปแล้วผมลืมบอกไปครับ ทรงที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ เป็นทรง Emerald Cut ครับ หรือเหลี่ยมมรกตนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำมากลับด้าน เพื่อทำในส่วนของพาวิเลียม หรือก้นของพลอยครับ เสร็จแล้วเราก็มาโกนรูปร่างที่เครื่องโกนพลอยต่อเลยครับ และตามด้วยการตัดเหลี่ยมที่เครื่องตัดเหลี่ยมครับ นี่ครับ เสร็จออกมาแล้วจะได้แบบนี้ ต่อไปเรามาเงาในส่วนของพาวิเลียมกันต่อเลยครับ นี่ครับ เสร็จออกมาแล้ว ต่อไปเราก็จะนำพลอยออกจากไม้ทวนได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าเม็ดนี้จะได้น้ำหนักเท่าไหร่ เม็ดนี้หนักเจ็ดกะรัตครับ เสร็จแล้วครับ อความารีนเม็ดนี้ สวยถูกใจใครบ้างไหมครับ รู้หรือไม่ครับ อความารีนมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าน้ำทะเลครับ ด้วยสีฟ้าใสเหมือนน้ำทะเลนี่เอง ที่ทำให้คนโบราณเชื่อว่ามันคืออัญมณีของเหล่านางเงือก และเป็นเครื่องรางคุ้มครองชาวเรือให้เดินทางปลอดภัยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเจียระไนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ